ค่ะมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้มาเป็นวิทยากรค่ะ ในการที่จะเวิร์กช็อปน้องๆ ผู้เข้าประกวดนางสาวไทย ประจำจังหวัดปทุมธานีค่ะ ใช่แล้วที่2 ปีแล้วรู้สึกดีใจนะ เพราะจริงๆ กานต์ก็จะมองว่าการเป็นวิทยากรไม่ใช่แค่เรามาสอนน้องๆ แต่มันคือการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันกับน้องๆ เพราะว่ากานต์ก็ชอบเจอน้องๆ อยู่แล้ว จะได้แบบแลกเปลี่ยนมุมมองกัน ใช่เหมือนมาอัปเดตเติมไฟ
น้องๆวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โหจริง ๆ เกินคาดนะ เพราะน้องๆ หลายคนทั้ง 32 คนคือเก่งมาก บางคนมีประสบการณ์เป็นนางงามมาก่อน บางคนเป็นนักแสดงมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมีบุคลิกที่หลากหลายมากน่าสนใจ เพราะว่าจริงๆ แล้วอ่ะปีนี้แม่ดาเขาร่วมมือกับพี่เอสในการจัดหานักแสดงด้วย น่าสนใจมากๆค่ะ ใช่ บุคลิกก็เลยหลากหลาย คือจริงๆ โอ้โห บอกน้องไปเยอะมากในคลาสแล้วนะคะ ก็คืออยากให้น้องๆ เป็นตัวของตัวเอง มีสติสมาธิในการที่จะ หาเป้าหมายหา passion ของตัวเองให้เจอแล้วทำการบ้านแล้วมาเจอกันในการประกวดจริงในวันที่ 29 นะคะ และที่สำคัญคือต้องเตรียมตัวเรื่องของการพูด การเดิน performance public speaking เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะดึงเสน่ห์ของเราออกมา สมมติเรามีโครงการดีมากๆ แต่เราไม่สามารถนำเสนอออกไปให้คนอื่นได้เห็น ก็ไม่สามารถที่จะ represent จังหวัดได้ เพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านเพิ่มขึ้นค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปซ้อมเยอะๆ ใช่แล้ว
เธอเยอะมากเลยนะ
เยอะมากปีนี้เนี่ย
สวยด้วย
ปีนี้สนุกแน่บอกเลย เพราะว่าเห็นโปรไฟล์แต่ละคนแล้วมันแบบว้าวนะ คือบางคนแบบโอ้โหเป็นศิลปินนักแสดงมา บางคนเป็นจิตอาสามา บางคนเป็นเคยมีประสบการณ์ทางด้านนางงามมาก่อน หรือว่าบางคนเป็นดารานักแสดงมาก่อนอะไรเงี้ย คือ ปีนี้พูดได้เลยว่าน่าสนใจ
มาก
หินมาก
ถ้าให้กลับมาลงนี่จะกลัวน้องไหมคะ
ไม่กลัวค่ะเพราะชอบเจอคนเก่ง จริงๆอยากลงอีกปีหนึ่งเลย
วาย
ถ้าเกิดไม่ได้มงไปแล้วนะจะลงอีกปีหนึ่งแล้ว เพราะว่าชอบเจอคนเก่ง
เออ
อยากฝากให้จังหวัดที่เหลือ แบบว่ามาประกวดปีนี้เถอะค่ะ เพราะว่าต้องสนุกแน่ๆ เพราะว่าปีนี้แม่ปุ้ยน่าจะทุ่มทุนเลย แล้วก็มีการไปเป็นตัวแทนประเทศไทยเราไปประกวดที่ Miss Cosmo ด้วย
เอออย่างเงี้ยด้วยบริบทเวทีหนูคิดว่า นางงามจะต้องปรับหรือว่าต้องเรียนรู้อะไรไหมกับการที่จะส่งออก
ก็คือต้องทำการบ้านอยู่แล้ว เรื่องของการศึกษาว่า Cosmo เนี่ย มีการประกวดประเภทอะไรบ้าง แล้วก็แบบไหนบ้าง เพราะว่าต้องฝึกการพูดแน่นอน ภาษาอังกฤษต้องเตรียมตัว แล้วก็ performance อย่างพี่มุกทำผลงานไว้ก็คือดีมาก
ดีเวอร์
แต่กานต์มองว่าทุกคนมีบุคลิกภาพเป็นของตัวเอง เราดูเวทีเพื่อศึกษาเป็นการบ้านไว้ แต่เราก็อย่าทิ้งความเป็นตัวเอง เพราะอย่างการตอนไปประกวด Miss Global อะค่ะ คือล่างเวทีเราคือคนปกติ เป็นมิตรเหมือนกันหมด แล้วก็ energy positive energy ต้องส่งออกมาเหมือนเดิมอยู่แล้ว แล้วไปค่อยไปฟาดกันบนเวที performance ค่อยไปใส่เต็มตรงนั้น ซึ่งมันใช้เวลาในการที่จะแบบปรับบุคลิกภาพได้ ซึ่งไม่ได้แตกต่างกับการเป็นนางสาวไทยในยุคนี้เท่าไหร่ค่ะ เราไม่ได้แค่สวยหวานอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถปรับบริบทให้ความสวยของเราอ่ะมันทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ให้เหมาะกับบริบทเวทีได้
แล้ว
จริงๆมันแล้วแต่คนมองนะคะ แต่กานต์มองว่าเป็นโอกาสมากกว่า ที่แม่ปุ้ยจะโฟกัสนางสาวไทยมากขึ้น แล้วทำให้สื่อหรือว่าทำให้แสงมันลงมาหาเรามากกว่า คือความกดดันมันอาจเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าเราเครียดจนเกินไป กานต์ก็อยากให้ทุกคน relax ค่ะ มาแบบสบายๆ เราทำการบ้านมาแล้วเหลือแค่ความมั่นใจที่เราต้องส่งออกมาหาคนดูแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกดดันเลย มาแบบ joy ๆค่ะ ยังไงคะยังไง
ยังไงก็ยังไงคะแบบว่าอยู่ๆแบบคุยกันมาทงมาถือตอนนั้นที่เธอไปประก๋วด
ออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แบบนั่งเฮ้ยเธอ เธอรู้เรื่องหรือเปล่าว่าแม่จะมาเป็นเจ้าของ
โหย จริงๆก็แอบได้ยินข่าวมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวที global เนี่ยก็มีประวัติความยาวนานที่มากแล้วก็เจ้าของคนเก่าก็คือคุณแหวนใช่ไหมคะก็มีเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมากแล้วเป็นเวทีที่มี3 E ก็คือ empowering women embracing culture แล้วก็ embody beauty within เนี่ยก็คือมันมีความสวยงามในเวทีอยู่แล้วแล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่ดีก็เลยมองว่านี่เป็นเรื่องที่ดีที่ TPN จะถือลิขสิทธิ์นี้ไว้แล้วก็เป็นของตัวเองในการประกวดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจรู้สึกว่าแบบ
ก็ดีใจเนาะ
ใช่ดีใจที่ Miss Global ได้มาอยู่ในการครอบครองของแม่ปุ้ย
แล้วก็คือเปิดประเดิมเลย global คนแรกของ
ใช่
TPN
ใช่ดีใจมากค่ะก็ happy เพราะว่าเราจะได้มีครอบครัว Global ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Thailand World นู่นนั่นนี่อย่างเงี้ย
โอ้โหเอาจริงๆถ้าเรื่องลิขสิทธิ์กันไม่รู้เลยอ๋อยังไม่จบยังไม่จบคำถามไม่จบโอเคโอเค
ไม่จะไปจะไป ยังไม่ เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นน้องกานต์ไปประกวด Miss Thailand Miss World
โอ้โห ถ้าถาม
แบบรู้หรือยังว่าแม่ถือแล้ว หรือว่ารู้ยังว่าใครเป็นตัวแทนหรืออะไรอย่างเงี้ย
โหถ้าเรื่องลึกว่าเป็นลิขสิทธิ์ของ Miss Thailand World นี้กันไม่แน่ใจเลยไม่ยังไม่ได้คุยกับแม่ปุ้ยนะคะแต่ว่าถ้าถามเรื่อง passion การประกวดจริงๆของกานต์ยังไม่หมด เพราะว่ารู้สึกว่าจากผลงานที่ผ่านมาที่ไปประกวดที่ Miss Global เนี่ยมันยังต่อยอดได้ทั้งเรื่องการพูดภาษา speech อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอายุของเรายังไม่เกินด้วยก็เลยรู้สึกว่าสามารถไปต่อได้แต่ถ้าจะเป็นเวทีไหนคงต้องรอดูทีมแล้วก็ดูทางสังกัดด้วย
แล้วสมม ติ
จริง
เอาแบบพอไปเอาสมมติเฉยๆ
สมมุติเฉยๆนะสมมุติเฉยๆสมมุติเฉยๆ
สมมติเฉยๆสมมติเฉยๆ
การเป็นคนไม่ปฏิเสธโอกาสค่ะ ใช่แค่นี้เลยสั้นๆ
ก็คือถ้าการได้ไปการก็จะไปถูกไหม
ต้องรอลุ้นนะคะ
เออ
นี่ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้น
แฟนๆหลายคนก็ยังอยากให้แบบหนูกลับมาประกวดหรือว่าแบบ
ขอบคุณมาก
คือยังเห็นอยากเห็นการบนเวทีประกวดอีกอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้การในกลุ่มด้อมเองหรืออะไรเงี้ยก็ส่งมาถามกันตลอดเลยคือจริงๆแล้วมันยังเป็นเรื่องของอนาคตยังไม่ได้มีการยืนยันแน่นอนแต่ว่า ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ลืมกานต์นะคะยังแบบติดตามผลงานของกานต์หลายๆด้านด้วยแล้วก็ยังอยากให้เรากลับมาประกวดก็ดีใจค่ะที่ยังมีคนคิดถึง
ขอทำผลงานยังไงบ้างคะล่าสุดหนังนู่นนี่
ใช่ ค่ะ ล่าสุดหนังนาคบันนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะก็ตอนนี้เห็นไปฉายต่างประเทศแล้วด้วยเพราะว่ามีแฟนคลับกัมพูชาแท็กมาแล้วแล้วบางคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมพูดภาษาเขมรอ๋อไม่ใช่เขามีการพากย์เสียง
เออ
ใช่ก็คือดีใจที่มีคนติดตามหนังของเราค่ะก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่
อ่าฮะ
ของทางผู้ประกาศข่าว
แล้วในช่องใช่ไหมใช่ไหมเล่าสิ
ใช่แล้วใช่แล้วก็คือตอนนี้ได้รับบทบาทหน้าที่ใหม่นะคะทุกคนเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะของช่องททบ5ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับช่วงของ ทันข่าวค่ะในเวลาต่างๆของช่อง5นะคะแล้วก็มีเรื่องของการเป็นพิธีกรรายการด้วยสินศาสตร์ชาติไทยทางททบ5เช่นเดียวกันค่ะก็กำลังจะเริ่มฉายวันแรก5เมษายนนี้แล้วนะคะก็ฝากด้วยค่ะร่วมกับพี่ดินสอสีค่ะใช่แล้ว
อยากให้ฝากหน่อยครับฝากตัวหนูเลยลูก
ใช่ค่ะก็กานต์เองนะคะแม่ๆก็ชนิการศิวิทยาพรค่ะนางสาวไทยปี 2566 นะคะก็อยากฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะคะให้ติดตามการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2568 นะคะเพื่อเฟ้นหาสาวงามที่จะไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดระดับโลกเลยนะคะและก็อยากจะขอฝากกานต์นะคะว่าปีนี้เนี่ยกานต์จะมามีบทบาทสำคัญอย่างไรบ้างกับกองประกวดในปีนี้เนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะคะรับรองว่าเป็นป๋าดันน้องๆแบบ 100% แน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอเคค่ะ